อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามแด่ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะวันนี้เป็นคาบแรกนะคะครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าอัฮลันวะซะฮลัน Selamat datang, selamat kembali ke kelas kita, kelas อนุบาล satu อัลฮัมดุลิลละห์ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 นะคะปิดเทอมเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนอยู่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย Cikgu harap semua dalam keadaan sihat wal afiah ya, amin. เอาละค่ะ วันนี้คาบนี้ก็เป็นคาบแรกนะคะที่คุณครูได้มาสอนเด็กๆชั้นอนุบาล1ที่น่ารักทุกคนนะคะครูก็อยากรู้ว่า มีนักเรียนคนไหนรู้จักคุณครูบ้างเอ่ย ถ้ายังไม่รู้จักนะคะเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆคุณครูชื่อนางสาวนูรุลอิซาบาเหะค่ะหรือจะเรียกคุณครูสั้นๆว่าครูอยู่ก็ได้นะคะและในเทอมนี้นะคะพวกเราก็จะได้เรียนวิชาดูอาฮะเรียนกับคุณครูค่ะหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะก่อนที่วันนี้เราจะเริ่มเรียนดูอาใหม่กันนะคะเราไปทบทวนดูอาที่เราเรียนเมื่อเทอมที่แล้วกันสักนิดนึงค่ะว่ามีดูอาอะไรกันบ้างมีใครจำได้ไหมเอ่ยไปดูกันเลย
ดูอาที่หนึ่ง ดูอารับประทานอาหาร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะ บาริกลานะ ฟีมา รซักตะนะ วะกีนะ อาซาบันนาร ดูอาที่สอง ดูอาหลังรับประทานอาหาร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซี อัฏอะมะนา วะซะกานา วะจะอะลานามินัลมุสลิมีน
เอาละค่ะเด็กๆค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเรียนดูอาบทใหม่กันแล้วค่ะและดูอาที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะเป็นดูอาที่ง่ายสุดๆเลยค่ะนั่นก็คือดูอาก่อนนอนนั่นเองนะคะนักเรียนคนไหนอ่านดูอาก่อนนอนบ้างเอ่ย เวลาที่เราอ่านดูอาก่อนนอนนะคะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปกป้องเราจากชัยฏอนแล้วก็จากสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดเลยค่ะทำให้เรานอนหลับฝันดีแล้วก็ได้ผลบุญด้วยนะคะวันนี้ก่อนที่เราจะมาฝึกอ่านดูอาก่อนนอนกันนะคะคุณครูมีนิทานมาฝากกันด้วยค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go.
Story time.
นิทานดูอาตอนก่อนหลับฝันดี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงประกายทอแสงสีนวล รายล้อมด้วยหมู่ดาวนับล้านดวง ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งและเงียบสงบ หากแต่ในบ้านหลังหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งมีชื่อว่ามุมิน เขายังคงมุ่งมั่นทำการบ้านอย่างขยันขันแข็ง ลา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  ลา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  เย้ เสร็จสักที อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้ ง่วงจังเลย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ฮะ นี่มันเลยเวลานอนมาตั้งนานแล้วนี่นะ มุมินจึงรีบเข้านอนทันที และด้วยความเหนื่อยล้า มุมินจึงล้มตัวลงนอนบนเตียง และหลับไหลไปในทันใด แต่แล้วจู่ๆ มุมินก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจกลัว ความง่วงหายไปในทันใด ทำไมบรรยากาศคืนนี้มันน่ากลัวอย่างนี้นะ มุมินพยายามข่มตาหลับเท่าไหร่ ก็นอนไม่หลับเลย ไม่ชอบเลยอ่ะ จะร้องไห้แล้วนะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี มุมินพยายามตั้งสติ จึงนึกขึ้นได้ว่า ใช่แล้ว ต้องอ่านดูอา ต้องอ่านดูอา เมื่อกี้ก่อนนอนลืมอ่านดูอาไปนี่นา มุมินจึงลุกขึ้นนั่ง แล้วอ่านดูอาอย่างตั้งใจ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยาวะอะมูตุ อามีน มุมินจึงเข้านอนอีกครั้งด้วยความมั่นใจ และนอนหลับฝันดีในที่สุด อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก่อนนอนคืนนี้เด็กๆอย่าลืมอ่านดูอาด้วยนะคะ จะได้ไม่นอนหลับฝันร้ายเหมือนมุมินนะ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรามาฝึกอ่านดูอาก่อนนอนกันสักนิดนึงนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามครูยูนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยาวะอะมูตุ อีกครั้งหนึ่งนะคะ บิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยาวะอะมูตุ เป็นยังไงคะ ง่ายแล้วก็สั้นนิดเดียวเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับการบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพดูอาก่อนนอนให้สวยงาม ทำในหนังสือนะคะ และถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองส่งคุณครูในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ ดูตัวอย่างข้างๆได้เลยนะคะ ตั้งใจทำนะคะทุกคน สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคาบหน้า อินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
บ๊ายบาย